เฮ้ยโยสวัสดีนะครับ ผมทอยนะครับ วันนี้ก็จะมาระเบิดเงินในกระเป๋าอีกแล้วนะครับ โอ้โห แม่งระเบิดเงินทุกคลิปเลย ช่วงนี้นะครับ ก็ไปรับกันก่อนนะครับ ผมระเบิดไปพันสองกว่าบาทนะ เออ ระเบิดแพ็ค สุ่มเกียร์ฮาโลวีนไปนะครับ ก็เดี๋ยวไปเล่นเก็บตั๋วก่อนนะ แล้วก็ ระเบิดแพ็คการ์ด Ranger ครับ เดี๋ยวกดรับเลยละกัน รับไปแล้วนะครับต่อไปก็เป็นแพ็คของ อะไรวะ เดี๋ยวกูเติมแค่นี้ เฮ้ยอยู่ไหนวะ เติมสามแพ็คนี่ว่า อ๋อ อีกแพ็คหนึ่งเป็นพาร์ท Ranger ครับ เดี๋ยวได้ไปดู เดี๋ยวไปดู นะครับ พาร์ท Ranger ผมก็เติมไปแล้วนะ นี่สิบตั๋ว รับไปก่อนเลย เดี๋ยวไปทำ quest เก็บตั๋วก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวพอได้ตั๋วเยอะๆ ก็เดี๋ยวมาทำคลิปนะครับ ขอตัดไปก่อนละกัน เจอกันตอนเก็บตั๋วครบไปเยอะละกันนะครับ bye โอเคครับ ตอนนี้เราก็ไป ตามล่าตั๋วมาแล้วนะครับ แถมผมไปโปรเพชรมาด้วยนะครับ ดูดิ โอ้โห แม่งโคตรเจ๋งเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไป อันนี้นะครับ ไปสุ่มกันนะครับ เชียร์สี่รอบ ขอให้ได้ขอให้โดนนะครับ จี เอ็ม รอบที่แรก รอบที่หนึ่งนะ ขอให้โดนนะครับเฮ้ยลุ้นว่ะ กดเลยละกัน เปี้ยง โอ้โห แมวกวักกูหน้ามืด รอบสองไปครับ โป๊ะโอ้โหกบแม่งตามมาดัน ตู้นี้อ่ะไอ้เหี้ย รอบที่สามครับ โป๊ะโอ้โห โคเราจะเกลือขนาดนี้วะ เฮ้ย จี เอ็ม มึงล็อกไอดีกูปะเนี่ยถามจริง โอ้โหหน้ามืด